ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 12 อีก 34 กิโลเมตร
โอ้ยรำคาญเสียงแก๊ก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 เสียงอะไรวะ
เออเนี่ยเดี๋ยวว่าถ้าไปนอนข้างหลังอะมันดังตลอดเลยว่าจะหาอะไรไปยัด
อะไรมันดัง
ไอ้
แคลรี่บอย
บังคับฉัน
อ๋อ
มันดังกว่าวันแรกๆนะ
ต้องเอากระดาษไปยัด
เราไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา
นี่เขากันดินสไลด์นะ
แก้ปัญหาชั่วคราว
เอาปูนโบกเลย แต่ว่าถ้าโบกบางมันก็
ไม่มีชุมชนแล้ว
โอ้โห ตรงนี้เขาเรียกอะไร
เฮ้ยเราผ่านหมอกเลยนี่
ผ่านหมอกเลยเห็นไหม
หมอกอยู่สูงกว่าเรานะ
หมอกจะอยู่บนหัวเรา ถ้าเราลงไปเดินมันจะปะทะไหม
ที่เราไปไหนวะที่เราหัวเปียกกันไปเลยไอ้เยอะเด็กเล็กๆอยู่เลยตอนนั้น
เขาไปชั้นกูดป่ะ
เออเขาไม่จะปวดเขาเปียกหมดเลย เยอะกำลังเริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว จากเด็กนั่งกลางไม่น่าเชื่อนะว่าจะมานั่งขับให้เรา
อ้าว พี่น้อง บนเขา มีสะพานลอยด้วย
อืม
โอ้สะพานลอยสี่ทางขึ้นเลยพ่อ
อืม
สี่ทางขึ้นเลย
เออว่ะ
นักเรียนแหละ
ตรงกลางไปลงเพื่ออะไรวะ
เออ
รถสองแถวอะไรจอด
เออเออ
เนี่ยวอลเข้าไปจอดตรงนี้นะ
อ่ะ
ก็ไม่จอดริมนู้นไปเลยวะ
รถเหลืองรถเหลือง
โอ้ ขั้นหนึ่งนี่ทางลงทางหนึ่งนี่หลายตังค์เป็นแสน
รถเหลืองไง
เข้าชุมชนแล้ว ไปเขาต้องมีเหตุผลนี่
นี่ เหมือนฝนตกอะฝนตกวะเนี่ย
นี่หมอกนะพี่น้อง
ไม่ใช่หมอก
เนี่ยฝนตกลูก
หมอก ดูหมอกสิ
ไหน
เนี่ย
หมอกตก
ดูดีเหมือนไหม
เออเหมือนเลยอะ
อันนี้ไม่ใช่ควันนะ อันนี้เป็นหมอกจริงๆ
แดดแล้วแดด ถ้าลำไร
แดดก็ยังส่องอยู่เลย
เหมือนกับว่าเราจะมันจะเย็นหรือเปล่าวะเนี่ย
อันนี้ด่านอีกแล้ว
เอาด่านตรวจพม่าอีกแล้วเว้ย
ถ้าเราอยู่บนที่สูงนะ
พัดไปแล้วใช่ไหม
กันแล้ว
เราคง โอ้โห เราวิ่งผ่านหมอกเลยนะนี่
เปิดไฟหน้ารถกระจก
กระจก กระจกแม่
ไปไหนไปชายเมียง
ไม่เขาเปิดข้างเดียวก็ได้มั้ง
ไม่ได้ก็ต้องเปิดรถ
ตรงนี้เป็นด่านนะคะ ด่าน ตำรวจห้วยอายุ
นี่เราคือจังหวัดตาก
ห้วยอะ ห้วยยะอุ
สวัสดีครับ
ด่านห้วยยะอุ เรากำลังวิ่งผ่านหมอกนะคะพี่น้อง กำลังวิ่งผ่านหมอก หมอก หมอก
เห็นย่าถ่าย
เบาๆน้องพี่เขียนคิ้ว
เห็นย่าถ่ายวีโออยู่มันไม่อยากกับเราตอนเก่งด้วย
กู
ไม่ได้แล้ว
ไม่เล่นกับมึงแล้ว มึงไปเลย
ไม่หรอกเขาดูหน้าแล้วหน้าคนไทยหมดแล้วก็โอ้นักท่องเที่ยวแน่
ไอ้คนนี้ไม่ใช่ไอ้คนนี้ไม่ใช่พม่าเนี่ยอย่าง
เพราะว่าถ้า
เลวร้ายกับลาว
ไอ้พวก
ไม่ ใช่พม่า
ค้ายาหรืออะไรพวกนี้มันเห็นด่าแม่งก็
เงือกงักงักแล้ว
มันออกอาการ
โอ้โห พี่น้องนี่หมอกจริงๆนะ
นี่หมอกจริงนะเนี่ย
ไม่ใช่หมอกควันนะ
แม่
ทัศนวิสัยไฟตักหมอกเปิดได้เลย
คะเป็นหมอกจริงๆนะเนี่ย
แม่ดู PM 2.5เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ PM นะ ไม่ใช่ PM
ใหญ่เลย
เป็นหมอกจริงๆเราวิ่งผ่าหมอกเลยนะเนี่ย แต่
ไปลงไปหน้าเปิดให้หมด
การมองเห็นเราก็ยังชัดเจนอยู่นะ
แล้ว
โอ้โหตรงนี้หนาตึบเลย
ตรงนี้วิ่งทะลุหมอกเลย
ความร้อนน้ำมันเครื่องลงหวบเลย ความร้อนน้ำมันเครื่องลงหวบเลย
ลูกดูก่อน
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยกระเป๋าเปิดไม่เปียกหรอก
กระเป๋ากระเป๋าไม่เปียกหรอกไหนแม่บอกแล้วว่าให้คุมกระเป๋า
มันมีผ้าอยู่ข้างๆรถไปไหนแล้ว
ไม่ปงไม่เปียกหรอกไม่มีหรอกหมอกมือ
โอ้โห
โอ้โหหนาหนาเลย
หนาหนาเลยอะมองไม่เห็นเลยอะ
โอ้โห หมอกอย่างหนาเลยนี่นะมันเช้าแล้วเนี่ย
ใช่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วด้วยอะ
ถ้าเป็นกลางคืน นี่มันจะแย่แล้วเนี่ย
กลางคืนมันไม่มานะหมอกอะ
มันจะมาหัวเช้า
เห็นไหมที่เราไปดูตรงที่ไอ้เขาอะไรที่ขึ้นรถสองแถวขึ้นไปอ่ะ มันจะมาตอน
ปูทอก
มันจะหมอกมันจะมาตอนประมาณ8 7 โมง7 โมง
มันต้องมีพระอาทิตย์ด้วยมันถึงจะสะท้อนกันเห็น
เออ
ตามจริงมันมาตั้งแต่ดึกแล้วแต่มันมองไม่เห็น
ไม่
เอาเหรอ
มันมาจริงแต่มันไม่ได้หนาขนาดนั้นไง
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะมันต้องเจอกระทบกับแสงนิดๆนี่มันเห็นหน่อย
เอามา ธรรมชาติลูก
แป๊บนึงเสร็จแล้วพ่อ
มันจะหมดแล้วนะ ไม่หมดหรอกมันไม่หมดง่ายหรอก
อะไร มันยังไม่หมดเทือกเขามันก็ยังไม่หมดแต่นี่เราน่าจะอยู่ที่สูงที่สุดของเขานี้เปล่า
ไม่เราอยู่จุดที่เตี้ยที่สุดแล้ว
ไม่
กลาง
เมื่อกี้เราอยู่สูงที่เราลองมองลงมาเห็นทะเลเป็นกระทะนะ
เหรอ เออ
ตอนนี้เราอยู่ใต้กระทะตรงนั้นแล้ว
งั้นแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในกระทะใช่ไหม
ก็ขาลงไปตั้งนานแล้วเนี่ยรถ
โอ้โหจุดนี้ หมอกหนาเลย เราวิ่งผ่านหมอกกระเป๋ากระเป๋าไม่เปียกหรอกบอกแล้วให้คุ้ม
อย่างเงี้ยดีแล้วแมลงจะได้เปียกๆแล้วลงไปจะได้เช็ดง่าย
แมลง เวลาหมอกมันไหลแมลงมันจะได้ไหลตามหมอกไป โอ้โห สุดยอดใครบอกว่าไม่หนาวใครที่ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาไม่หนาวไม่หนาวหรอก
18 องศาเอง โอ้โหแม่งมืดมืดเลยไว้ตรงนี้
17-18 องศาเอง นี่ดูซะก่อนดูซะก่อน
หมอกหนาจัด
ไม่หนาวไม่หนาวหรอกว่ะ โอ้ หมอก ที่อื่นเขาหิมะตกที่นี่หมอกครับหมอกหมอก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอพม่า
สวยแล้ว
ปั๊ม
สวยหรือยัง
ปั๊มหน้ายังปั๊มหน้าด้วยเมื่อกี้นะด่านเลยตำรวจแม่งต้องมองแน่เลยถ้าไม่ปั๊มหน้านี่ <laughs> บอกป่าแป้งให้ปากแถบๆไว้เนี่ย3-4 แถบไว้
3 นิ้วอำเภอแม่สอดนะครับ ตอนกำลังจะไปเข้าสู่อำเภอแม่สอด
อันไหนก็ไปแม่สอคะ
เมื่อกี้ตลาดเมื่อกี้น่ะมันเป็นชาวเขาเผ่า มู
ร้องเพลงชาติ
เผ่าละอูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แต่ร้องเพลงชาติดีนะร้องได้ไหมเนี่ย
ระวังนะพี่เอิร์ธ อีไปรษณีย์นี่คือแข็งแรงแท้ล่ะ โอ้เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะท่าน ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ข้างล่างมีถนนอีกเส้นหนึ่ง โน่นข้างล่างมีถนนอีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสะพาน โอ้เราวิ่งผ่าหมอกมาประมาณ10 กิโลแล้วนะนี่ นะพี่เอิร์ธเนาะ ยังไม่หมดเลยอ่ะ
นี่กี่โมงตอนเนี้ย
ตอนนี้
7:30
7:30
ไอ้แดดเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลย
หมอกกินไปหมดแล้ว หมอกกินตะวัน
หมอกล้วน
หมอกล้วนๆแสดงว่าเราเข้ามาอยู่ในหมอกที่เรามองเห็นข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหม
ๆที่เราเห็นอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เรามาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
เออเรามาอยู่ใต้ท้องหมอกแล้วเนี่ย โอ้หมอกล้วน
ใช่
เฮ้ยจะ5แล้ว
341 กิโล
ๆสุดยอด สุดยอด รถหมดแรงรถหมดแรงพี่เอิร์ธ
ต่อเขาต่อนาวาร่าไป
รถเขาหมดแรง อุ้ย
สู้ดิสู้ดิ
เออ
ดูไหนกันนะตกใจ
ไม่ไอ้คันที่สวนมาเขาบอกเพื่อนเขาสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยไง
ประเทศไทย sensitive ด้วยเรื่องแอร์เรื่องเนี่ยเรื่องแต่
แต่รถอะ <laughs> เวียดนามมาทำข่าวทำสารคดี มันมีข้อความหนึ่งที่มันไปทำตรงซอยอะไรนะที่ผู้หญิงหากินเยอะๆอะนานาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะโดนถล่มเละต้องออกมาทำคลิปขอโทษอะก็คุณไปสถานที่อย่างนั้น แล้วคุณจะมาบอกว่าเมืองไทยไม่ดีได้ยังไง คุณไปสถานที่แบบนั้น คุณเป็นผู้หญิงประเภทไหน คุณเป็นคนประเภทไหนอะไรเงี้ย โอ้ยต้องออกมาทำคลิป